อืม มา สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะจ๋ากำลัง เดินทางกลับบ้านแล้ว ตอนนี้นะกี่โมงแล้วนะคะ หกโมงกว่า จ๋ายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะข้าวเที่ยงจ๋าเมื่อกี้คือกินขนมปังจ๋ามาแจ้งความตั้งแต่ตอนประมาณกี่โมงนะก็โจสามโมงกว่านะคะสามโมงกว่านี่ประมาณหกโมงแล้วเพิ่งจะเสร็จเรื่องนะคะต้องเล่าความเป็นมาก่อนไลฟ์สดนี้จ๋าขอ ไลฟ์เพื่อ เพื่อ complain การทำงานของตำรวจไทยเพราะจ๋าไม่รู้ว่าจ๋าจะสามารถไป complain ตรงไหนได้บ้าง มันจะมีกล่องกล่องหนึ่งนะคะที่สถานีตำรวจเมื่อกี้จ๋าบอกว่าจ๋าขอเรียกร้องจ๋าขอ complain การทำงานของคุณตำรวจหน่อยนะคะเขาก็ชี้ว่าตรงนี้แหละ จ๋าเชื่อว่าจ๋าเขียนไปเนี่ยมันคงไม่ได้ช่วยทำให้ระบบราชการไทยหรือว่าตำรวจไทยเนี่ยดีขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นจ๋าขออนุญาตใช้พื้นที่อีฟในเพจอีฟตรงนี้นะคะเรียกร้องการทำงานของตำรวจไทยทั่วประเทศเพื่ออะไรเพื่อประชาชนความเป็นอยู่ของประชาชนจะได้ดีขึ้นนะคะเพราะตำรวจคือใครตำรวจคือคนที่รับเรื่องเป็นที่พึ่งของประชาชนนะคะไม่ใช่ ไม่ใช่ว่า จะทำอะไรอยากจะทำอะไรก็ทำหรือไม่ทำหรืออะไรยังไงตามใจตัวเองไม่ได้มันถึงเวลาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจ๋าจะเล่าก่อนที่มาที่ไปใครมาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะเราต้องมาช่วยกันเขาเรียกว่าอะไรนะช่วยการพัฒนาเรียกร้องอะไรหลายๆอย่างของการทำงานของตำรวจไทยเนาะเรื่องของเรื่องคือวันนี้ นะคะจ๋ามาแจ้งความกรณีที่เราอะโดนแอบอ้างเอารูปเอารูปจ๋านะคะกับชื่อบริษัทอีฟเนี่ยนะชื่อเพจอีฟเนี่ย ไปทำเพจปลอมและหลอกขายกล่องสุ่มให้กับลูกค้าแล้วทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็โอนเงินไปเป็นจำนวนมากนะคะหลายๆเพจเลยที่ทำทีนี้เราก็เลยมาแจ้งความตั้งแต่บ่ายสามโมงกว่านะคะพอมาเสร็จปุ๊บคุณตำรวจบอกว่าไม่ให้ไลฟ์สดอ่ะเราก็โอเคเราเข้าใจเราก็ไม่ไลฟ์สดละกันเจตนาการที่เราจะไลฟ์สดตอนแรกจ๋าต้องอธิบายก่อนนะว่าจ๋าต้องการนะคะเป็นเหมือนวิทยาทานให้กับใครหลายๆคนแม่ค้าออนไลน์หรือว่าลูกค้าทราบว่าถ้าเกิดโดนโกงแบบนี้จะต้องมีขั้นตอนการแจ้งความหรือว่าดำเนินคดีอย่างไรบ้างนะคะแต่คุณตำรวจเขาไม่สะดวกเราก็โอเคไม่เป็นไรเราเข้าใจค่ะแต่พอเรามานั่งปุ๊บสิ่งแรกนะคะในการปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ อย่างที่ทุกคนได้ยินตอนแรกเนาะว่าน้ำเสียงที่เขาคุยกับเราจะพูดตรงๆนะคะคุณตำรวจก็อาจจะไม่ได้มีเจตนาหรืออะไรไม่รู้แต่ตอนหลังเขาพูดกับเราดีนะ ทำไมไม่พูดดีอย่างนี้ตั้งแต่แรกเราไม่เข้าใจ จ๋าเป็นผู้เสียหายจ๋าเป็นประชาชนที่เสียหายจ๋ากำลังมาขอความช่วยเหลือจากคุณตำรวจค่ะกำลังจะมาแจ้งความให้คุณตำรวจดำเนินคดีกับไอ้พวกมิจฉาชีพต่างๆหรือคนที่กระทำผิดค่ะโดยที่จ๋าเป็นผู้เสียหายนะแต่ทำไมน้ำเสียงที่จ๋าได้รับฟังจ๋ารู้สึกว่า จ๋าไม่รู้จักคิดไปเองป่ะนะแต่ทุกคนก็รู้สึกแบบนั้นรวมไปถึงน้องที่เขานั่งอยู่ข้างหลังจ๋าเขาก็รู้สึกแบบนั้นว่าเฮ้ยมันกลายเป็นว่าจ๋า ทำผิดเองหรือเปล่าวะหรือเขามาพูดว่าจ๋าเราหาเรื่องเขาด้วยเนาะ เราหาเรื่องเขาเราก็บอกเราไม่ได้หาเรื่องเราไม่ได้อะไรเลยคือแบบมันกลายเป็นแบบทำไมเขาไม่ถึงไม่รับฟังเราเขาบอกว่าเราอะไม่รู้กฎหมายเราควรที่จะเงียบให้เขาอะเป็นคนที่รู้กฎหมายเป็นคนพูดว่าใครจะผิดใครจะถูกเราก็แค่บอกว่าโอเค เราแค่กำลังจะอธิบายว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้นะเคสแบบนี้กรณีแบบนี้ขึ้นมานะคะเออเราเรามีประสบการณ์ในการในการโดนหลอกโดนโกงออนไลน์แบบนี้มาเยอะแหละเราก็แค่อยากที่จะแชร์ประสบการณ์ของเราให้เขาฟังนะคะ รู้ไหมคะว่าการแจ้งความครั้งนี้สรุปแล้วคุณตำรวจบอกว่า จะถามว่าแจ้งความไปแล้วเนี่ยสรุปแล้วยังไงเขาบอกว่า เขา จะออกหมายเรียก เจ้าของเจ้าของบัญชีนี้นะคะเจ้าของบัญชีเนี้ย เออ เพจปลอมเหล่านี้เออนะคะจะเลยบอกว่าหมายเรียกกว่าจะไปถึงกี่วันคะเขาบอกว่าสิบห้าวัน จ๋าเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นสิบห้าวันเนี้ย สิบห้าวันเนี้ยเพจปลอมเนี้ยก็ยังคงสามารถเอาไปหลอกคนอื่นได้อยู่ใช่ไหมคะ เพจปลอมอีอุ้ยหลักฐานเอาให้เขาหมดแล้วเนาะ เออเพจปลอมเนี้ยก็ยังสามารถเอาไปหลอกเงินคนอื่นได้อยู่ใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่าใช่ จ๋าเลยบอกว่าสิบห้าวันเนี้ยเลขที่บัญชีเนี้ย ก็ยังคงมีผู้เสียหายโอนเข้าไปได้อยู่ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าใช่จ๋าก็เลยบอกว่าแล้วทำไมคุณตำรวจถึงไม่เช็คทะเบียนราษฎร์แล้วโทรไปหาเจ้าของบัญชีเจ้าของบัญชีเนี้ยเพราะจ๋าบอกว่าส่วนใหญ่ในกรณีเคสแบบนี้ที่จ๋าเคยเจอเจ้าของบัญชีจะไม่รู้เรื่องเพราะมันจะมีรับจ้างเปิดบัญชีหรือว่าปล่อยเงินกู้ออนไลน์เห็นไหมปล่อยเงินกู้ออนไลน์อ่ะมันจะให้ไปเปิดเลขที่บัญชีกับบัตร เอ ที เอ็ม มันจะให้เงินสดกู้ไปสมมุติว่าคุณกู้เงินจ๋า จ๋าให้เงินคุณไป แต่จ๋าจะบอกคุณว่าให้เปิดเลขที่บัญชีกับเอาบัตร เอ ที เอ็ม อ่ะมาให้จ๋าและแต่ละเดือนอ่ะสมมติกู้จ๋าไปพันหนึ่งแต่ละเดือนอ่ะคุณต้องโอนคืนจ๋าเดือนละร้อยสมมตินะเดือนละร้อยเข้าบัญชีนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันปล่อยเงินกู้บังหน้าแต่มันต้องการเอาเลขที่บัญชีมาหลอกเงินคนอื่นแบบนี้เพราะถ้าเกิดแจ้งความจับไปอ่ะมันจะจับตัวไม่ได้ไอคนเจ้าของบัญชีมันจะกลายเป็นผู้กระทำผิดทันทีเข้าใจปะเพราะฉะนั้น เลขที่บัญชีสำคัญมากใครรับจ้างเปิดบัญชีอย่าทำเด็ดขาดคุณจะกลายเป็นมิจฉาชีพโดยที่ไม่รู้ตัวทันทีจะเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยกว่าจะรอหมายเรียกสิบห้าวันอ่ะมันจะต้องมีผู้เสียหายเพิ่มขึ้นอีกกี่คน อีกกี่เคส นึกออกปะ จ๋าบอกแล้วทำไมพี่ตำรวจถึงไม่เช็คทะเบียนราษฎร์แล้วโทรติดต่อเพราะว่าทะเบียนราษฎร์อ่ะเบอร์เบอร์มันจะขึ้น โทรไปเลยโทรไปหาค่ะ แล้วแจ้งเจ้าของบัญชีว่าตอนเนี้ย มันมีชื่อนี้กับเลขที่บัญชีนี้เนี่ยนะโผล่ขึ้นมาเอาไปหลอกคนนู้นคนนี้คนนั้นคุณได้รู้เรื่องไหมถ้าคุณไม่รู้เรื่องให้คุณรีบโทรแจ้งธนาคารระงับระงับการระงับบัญชีระระงับปิดบัญชีเนี้ยทันทีเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีผู้เสียหายเพิ่มขึ้นมากกว่านี้เข้าใจจ้ะปะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ปิดแจ้งความดำเนินไปแล้วแล้วเขาไม่ยอมปิดบัญชีนั่นแหละเขาคือผู้ผู้กระทำผิดแล้วแหละอ่ะแล้วก็เรียกหมายเรียกตามขั้นตอนตามกฎหมายไปคือแค่โทรอ่ะจ๋าก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไมถึงไม่โทรเขาก็บอกว่า งานเขายุ่ง ใช่ไหมเขามีหลายๆอย่างต้องทำจ๋าก็อ่ะ โอเค แล้วพี่รับเคสหนูอยู่อ่ะแล้วทำไมพี่ถึงไม่ทำให้มันจบก่อนเขาให้จ๋านั่งรอตรงนั้นน่ะตั้งแต่สามโมงกว่าจนถึงเมื่อกี้ รับเรื่องจ๋ายังไม่เสร็จยังไม่เสร็จนะคะยังไม่เสร็จเลยแต่ไปรับเรื่องอีกคนนึงแล้วจ๋าก็เลยบอกว่าของหนูอ่ะอีกแค่เซ็น แค่ครั้งเดียวอ่ะมันเสร็จแล้วทำไมพี่มันถึงไม่ทำให้เสร็จก่อนทำไมพี่ถึงไปรับเคสคนนู้นแล้วให้หนูนั่งรออีกตั้งนานเนี่ยตรงเนี้ยหนูก็ท้องอยู่ด้วยข้าวเที่ยงหนูก็ยังไม่กินหนูจะได้ไปทำอะไรอะไรอะไรอย่างอื่น เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยแล้วเขาแล้วแล้วเขาก็บอกว่าก็เคสหนูน่ะมันดูง่ายกว่าจะแล้วอ้าวแล้วหนูอะ แล้วหนูอะคะ แล้วหนูล่ะพี่รับเคสหนูอยู่อะแล้วหนูไม่สำคัญเลยเหรอ พี่ทิ้งหนูแล้วไปรับอีกเคสหนึ่งอะเพราะเคสนั้นมันดูง่ายกว่าของหนูอย่างเงี้ยเหรอ แล้วพี่รับเคสหนูทำไมแล้วพี่จะทำยังไงกับเคสหนูอะใช่ปะ เฮ้ยเขาพูดอย่างนี้กับเราได้ยังไงนี่คือหนึ่งนะแล้วอีกอันนึง อีกอันนึงนะ มีอีกเพจหนึ่งเพิ่งเกิดเรื่อง เพจเมื่อกี้ยังไม่จบนะ ในระหว่างนี้มันมีเรื่องราวอีกเยอะมากทุกคนที่จ๋าปวดหัวกับเขามากเขาถามจ๋าแต่ละอย่างนะสี่รอบห้ารอบเหมือนเขาไม่ได้มีสมาธิในการฟังจ๋าเลยอะแล้วเนี่ยมันมีอีกเพจหนึ่งกำลังทำเรื่อง มันมันต้องการอ่ามัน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 มีเลขที่บัญชีที่มันเพิ่งเกิดเรื่องจ๋าบอกว่าโอเคเนี่ยพี่มันมีอีกเพจหนึ่งแจ้งไปด้วยเลยละกัน เขาก็เลยบอกว่างั้นเอาหลักฐานมาจ๋าบอกว่าอันเนี้ยเพิ่งเห็นเลยอะค่ะลูกค้าเขาบอกว่า ถ้า ถ้า อ่าไม่มีผู้เสียหาย
ไม่สามารถแจ้งได้
ไม่สามารถแจ้งได้
อ่า
จ๋าแจ้งในฐานะที่เอารูปจ๋าไปแอบอ้างแต่ถ้าไม่มีผู้เสียหาย
แจ้งไม่ได้
ไม่มีคนโอนไปแจ้งไม่ได้ จ๋าเลยบอกว่าลูกค้าไงโอน ลูกค้าไงเป็นคนโอน
อืม
เออเขาก็เลยบอกว่า
ทำไมลูกค้าไม่มา
งั้นก็ให้ลูกค้าไปแจ้งเอง
เออ
จ๋าก็เลยบอกว่างั้นพี่ช่วยระงับตอนนี้หน่อยได้ไหม ก็เป็นเรื่องของเขาให้เขาไปแจ้งเองจ๋าก็เลยบอกว่าถ้าถ้าอย่างนั้นแจ้งความตรงนี้เลยได้ไหมเขาบอกว่าถ้าน้องไม่ใช่ผู้เสียหายน้องก็แจ้งไม่ได้แล้วก็โจอ่ะ ก็โจอ่ะทำการติดต่อไปก็โจบอกอ่ะงั้นโอนเลยแล้วเขามีการบอกว่าอ้าวน้องถ้าน้องรู้ว่ามันเป็นปลอมแล้วอ่ะน้องยังโอนอีกอ่ะเดี๋ยวน้องผิดนะ
เออเออ
อ้าวก็หนูต้องการแจ้งความ
โคตรตลกเลยตรงเนี้ย <laughs> มันหน้าเหวอเลยอะ
พี่ หนูจะแจ้งพี่บอกว่ามันไม่มีคนมันไม่มีผู้เสียหายมันเลยแจ้งไม่ได้ก็นี่ไงหนูกำลังจะมีผู้เสียหายให้พี่ไง
เออ
คือเจตนาจ๋าจ๋าต้องการ
ไม่อยากให้ใครโดนโกงเพิ่ม
ไม่อยากให้ใครโดนโกงไปมากกว่านี้อีกแล้ว
อืม
ขนาดจ๋าไม่ใช่ตำรวจจ๋ายังมีความรู้สึกว่าจ๋าไม่ต้องการให้มีผู้เสียหายไปมากกว่านี้เข้าใจไหม
แต่เขาเฉยๆอ่ะ
เออแล้วมีการจี้โก้เหมือนแบบอ่ะงั้นน้องงั้นน้องโอนเลยจะได้ให้น้องแจ้ง
เออ
เหมือนแบบจะเอาผิดโก้อ่ะ
อืม
พี่เจตนาพี่อ่ะหนูไม่รู้นะว่าพี่มีเจตนาอะไรแต่น้ำเสียงพี่ไม่ได้เป็นมิตรอ่ะ เราคือผู้เสียหาย เรากำลังมาร้องเรียนแล้วเอกสารสองใบนั้นเลขที่บัญชีอยู่ในนั้น เขาบอกไปเอามาจ๋าบอกพี่คะมันเพิ่งมันเพิ่งตอบมาเลยเนี่ย งั้นเดี๋ยวพี่ปริ้นให้หนูหน่อยได้ไหมสองใบเองเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมไม่ได้ ไปหาที่ปริ้นเอาเอง จ๋าเลยบอกว่าพี่ เครื่องปริ้นพี่อะ เครื่องปริ้นเอกสารน่ะมันอยู่หลังพี่สองเก้า พี่ปริ้นให้หนูหน่อยได้ไหมเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมคะ เอกสารใครเอกสารมันไม่เกี่ยวกัน น้องก็ต้องไปทำของน้องเองจ๋าเลยบอกว่าพี่ คนก็ไม่มีมันไม่ได้ยุ่งเลยพี่แค่ให้หนูส่งเอกสารเข้าเมลแล้วพี่ก็สั่งปริ้นออกมานั่งตรงเนี้ยนั่งที่เดิมเลยคอมก็อยู่ข้างๆพี่เครื่องปริ้นอยู่หลังพี่สองเก้าได้ไหม เขาบอกว่าไม่ได้
ทำไม่เป็น
เขาบอกว่าเขาทำไม่เป็นเขาบอกว่าพี่ไม่มีอีเมล
เออ
จ๋าเลยบอกว่าพี่ ด้านหลังพี่อะ
แปะ
คำขวัญของของของผู้กำกับสอนอพี่อะ
สอนอ เชื่อขอวิสัยทัศน์เออวิสัยทัศน์
วิสัยทัศน์อะนำสมัยอะไรนะอ้วน
เราล้ำเทคโนโลยี
ก้าวล้ำเทคโนโลยีหรืออะไรสักอย่างนำสมัยอะไรพี่จะมาบอกพี่ไม่มีอีเมลไม่ได้ เขาบอกเขาไม่มีอีเมลเขาทำไม่เป็นหรอกเขาทำเขาไม่เป็น จ๋าเลยบอกอ้าวแล้วพี่เป็นแล้วพี่เป็นตำรวจได้ยังไงอะจ๋าก็เลยแบบพี่เอกสารแค่สองใบอะจ๋าก็เลยพี่คะ หนู หนูจ๋าตอนแรกจะพูดเลยหนู ขอพูดตรงนี้ ในฐานะประชาชน ในฐานะประชาชน จ๋าขอพูดตรงนี้นะคะ จ๋าบอกเขาว่าจ๋าขอร้องเรียนตำรวจเลยขอร้องเรียนการทำงานของตำรวจเพราะจ๋ารู้สึกว่าจ๋าสงสาร สงสารใครหลายๆคนมากคิดดูนะทุกคน ตอนแรกเขาบอกว่าเขาเอาทำไมจ๋าไม่เอาทนายมาคุยน่าจะคุยรู้เรื่องกว่านี้จ๋าบอกว่าอ้าวพี่หนูเป็นประชาชนหนูต้องการมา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 แจ้งพี่มาแจ้งความแล้วก็มาขอคำแนะนำจากพี่เขาตอนแรกเขาบอกเลยว่าเขาอะ ถือกฎหมายอยู่ในมือเขารู้กฎหมาย
อืม
เดี๋ยวเขาจะชี้แจงเลยว่าใครผิดใครถูก
แล้วจะเอาทุกคนมานั่งตรงนี้
และเขาอะ ที่อื่นเป็นยังไงไม่รู้หนูน้องไปเจอตำรวจอะไรมายังไงไม่รู้แต่พี่นี่แหละจะเป็นคนเรียก เป็นคนเรียกไอ้คนผิดมันนั่งตรงนี้ให้ได้ทุกคน แล้วเวลาจ๋าจะพูดอะไรเขาก็จะบอกหยุด
ไม่ต้องไม่ต้อง
น้องไม่รู้กฎหมายน้องอย่าพูดน้องฟังน้องต้องฟัง ตอนหลังมาพูดกับจ๋าว่าจ๋านั่งเกือบสามชั่วโมง พี่อะเป็นตำรวจพี่ก็ไม่ได้เก่งทุกอย่างหรอกนะ
อ่า
พูดกับจ๋าแบบนี้พี่ก็ไม่ได้เก่งทุกอย่างหรอกนะ พี่ก็ทำได้ได้ดีที่สุดพี่ก็เป็นแค่ตำรวจอะ จ๋าก็เลยบอกว่านี่ไง นี่ไงพี่ เพราะพี่ไม่ฟังหนูไง ถ้าพี่ฟังหนูอะ หนูเป็นประชาชน หนูกำลังมาร้องเรียนหนูกำลังมาพึ่งพี่ หนูไม่ได้ต้องการที่พี่มามาพูดอะไรอย่างนี้ใส่หนู หนูกำลังจะอธิบายพี่ฟังว่าเรื่องมันเกิดยังไงเป็นยังไงและกำลังจะแชร์ประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เราเคยเจอมิจฉาชีพแบบนี้ ว่าตำรวจที่ผ่านมาเขาแก้ปัญหายังไง เพราะการแก้ปัญหาของพี่มันช้าแล้วมันจะทำให้ผู้เสียหายมันเพิ่มขึ้นมากกว่านี้
ลอยนวล
มันลอยนวลและมันเกิดขึ้นทุกวินาทีทุกนาที ถ้าพี่รับฟังหนูตั้งแต่แรกเราจะไม่เสียเวลาสามชั่วโมงกันแบบนี้เลยถูกไหมคะ
ไม่บอกให้ไปที่นู่นดีกว่าเขาเก่ง
เขาก็เลยบอกว่างั้นก็ไปที่นู่นดีกว่าน้อง
ตรงนั้นเขาเก่งกว่า
เขาเก่งกว่า เขาเก่งกว่าที่นี่ทำได้แค่นี้แหละและทำไมตอนแรกบอกจะลากทุกคนมาอยู่ตรงนี้ สุดท้ายจ๋าบอกว่าเอางี้ไหม พี่คะ พี่เป็นตำรวจ พี่โทรระงับเหตุก่อนไหม มีชื่อแล้ว มีชื่อแล้ว พี่สามารถเช็คทะเบียนราษฎร์ได้พี่เป็นตำรวจถูกไหมคะถูกใช่พี่เป็นตำรวจ งั้นพี่โทรติดต่อก่อนทำยังไงก็ได้ให้เลขที่บัญชีนี้มันปิดก่อน แจ้งเขาก่อน ว่าเขาอะคือผู้กระทำกระทำผิดไหม เขาถูกแอบอ้างเหมือนหนูด้วยไหมถ้าใช่ให้รีบโทรไปที่ธนาคารเพื่อให้ผู้เสียหายโอนเงินเข้าบัญชีนี้ไม่ได้มันจะได้ไม่ต้องมีคนกระทำผิดมากไม่จะได้ไม่ต้องมีคนเสียหายมากกว่านี้เข้าใจปะ สุดท้ายเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมคะ พี่ ขั้นตอนของพี่คือเรียกเรียกหมายเรียก เออเดี๋ยวพี่เรียกมาเองแต่บอกพี่จะโทรไหมคะ เดี๋ยวพี่ดูก่อนละกันทำไมพี่ถึงดูก่อนนะคะพี่มีอะไรหลายอย่างต้องทำอะไรหลายอย่างคืออะไรคะ นู่นไงเขานั่งอยู่นู่นไงแล้วจ๋าก็เลยบอกว่าแล้วหนูอ่ะพี่ยังทำกับหนูไม่เสร็จเลย พี่ทำให้หนูเสร็จก่อนสินี่ไงพี่ว่างอยู่พี่โทรสิ เจตนาหนูคืออะไรหนูต้องการให้บัญชีเนี้ยมันโอนเข้าไม่ได้แล้วลูกเพจเราอะมันจะได้ลูกเพจเราอะจะได้ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะลูกเพจเราจะได้ไม่ต้อง
เสียหาย
เสียหายไปมากกว่านี้ เงินมันเข้าทีคนละพันคนละหกร้อยคนละสองพันอย่างเงี้ยมันมันวันหนึ่งมันกี่หมื่น สิบห้าวันทุกคนเข้าใจปะใช่ไหม <coughs>
โอ้โห ไม่กินน้ำ
สุดท้าย สุดท้าย
อ๋อ
บอก สุดท้ายบอกว่าอะไรนะจ๋าเลยบอกว่า เขาบอกเดี๋ยวเขาดูก่อนละกันมีพูดพูดใส่ใจอย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อนละกันว่า
ไม่โทรหรืออาจจะไม่โทร
ว่าจะเอายังไงว่าจะทำไหม
เออ
พูดใส่จ๋าแบบเนี้ย จ๋านะจ๋าพูดตรงๆจ๋าในฐานะที่จ๋าเป็นประชาชนจ๋ารู้สึกโกรธมากจ๋าเลยพูดกลางโรงพักเลยว่าหนูขอร้องเรียนการทำงานของเจ้าหน้าที่ค่ะหนูว่าทนมาตรงเนี้ยสามชั่วโมงแล้ว นะคะสามชั่วโมงแล้วอย่างนอนด้านหลังอ่ะเขามาแจ้งความเรื่องเขามาแจ้งความเรื่อง Shopee อ่ะ เออคืออยู่ๆเงินเขาอ่ะเขาไม่ได้ทำการซื้อขายหรืออะไรสักอย่างนี้แหละแล้วเงินเขาเด้ง เด้งออกเงินมันเด้งออกเข้า Shopee แล้ว Shopee อ่ะเขาก็สแกนว่าเอ้ยบัญชีนี้มันแปลกๆเขาก็เลยติดต่อกับเจ้าของเจ้าของบัญชีก็คือน้องเขาเออว่ามีการซื้อขายไหมน้องบอกว่าเอ้ยน้องไม่ได้ซื้ออยู่ๆเงินมันออกไปเองเงินมันถูกดูดเขาก็เลยมาแจ้งความจ๋าขนาดนั่งอ่ะน้องไม่ได้มาอธิบายจ๋าฟังจ๋ายังเข้าใจเลยตำรวจคนเนี้ยทำเรื่องจ๋ายังไม่เสร็จก็ไปทำเรื่องน้องแล้วก็ไปบอกกับน้องว่าเอองั้นก็ไปปริ้นเอกสารมาไปไล่ปริ้นเอกสารอีกนะงั้นก็ไปปริ้นเอกสารมาว่าเอกสารเนี้ยซื้อขายอ่ะไปปริ้นเอกสารซื้อขายมาเป็นหลักฐานน้องก็บอกหนูไม่ได้ซื้อหนูไม่ได้ซื้อขายค่ะนั่นแหละไปเอาเอกสารมาไปปริ้นเอกสารมาคือจ๋ายังเข้าใจน้องเขาเลยนะเว้ย
แล้วเขาก็บอกว่าอันนี้ไหม
น้องกับแม่เขายังบอกว่านี่คุณตำรวจงงอะไรปะคะ
แล้วเขาก็เดินมาบอกอุ้ยอันนั้นก็เรื่องอันนี้ก็เรื่องปวดหัวไปหมด
เออคือแบบเรื่องของเรามันยังไม่จบไปเรื่องตรงนู้น จ๋าก็เลยพูดตรงนั้นเลยว่า คุณตำรวจหนูไม่ไหวแล้วหนูทนมาตรงนี้เกือบสามชั่วโมง หนูขอร้องเรียนการทำงานของคุณตำรวจ หนูนะ เป็นประชาชน หนูอะมาหาคุณตำรวจหนูไม่ได้มาหาเรื่องตำรวจนะพี่ไม่ได้รู้จักกับหนูหนูจะมาหาเรื่องพี่ทำไมหนูกำลังจะมาขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือกับคุณตำรวจ ช่วยหนูหน่อยช่วยใครหลายๆคนของหนูหน่อยช่วยลูกเพจลูกค้าหนูหน่อยเขากำลังเดือดร้อนกำลังมีผู้เสียหายเกิดขึ้นเนี่ยเป็นรายวันเป็นรายชั่วโมงรายชั่วโมงรายนาทีรายวินาที ช่วยหยุดหน่อยเร็วช่วยประชาชนหน่อยนี่คือเจตนาของหนูที่มาในวันนี้ ข้าวเที่ยงหนูก็ยังไม่กินและหนูก็ท้องด้วยเออแต่สิ่งที่พี่ทำกับหนูคือ หนึ่งจะสรุปเลยนะ ถ้าจ๋าเขียน กระดาษใส่กล่องโก๊ะ
อืม
ร้องเรียนตำรวจ
อ่า
แต่ให้คนร้องเรียนกรอกชื่อนามสกุล
เออ
ด้วยนะ
ให้กรอกให้รายละเอียดยิบเลยว่ามึงเป็นใครยืนยันตัวตนอ่ะ
ร้องเรียนนะแต่ให้ยืนยันตัวตนของคนร้องเรียนด้วยนะว่าเป็นใคร
ไม่มีกล่อง เขามีกล่องเรียกร้องแต่ไม่มีกระดาษให้นะ
มีกล่องเรียกร้องแต่ไม่มีกระดาษให้ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีปากกาไม่มีกระดาษให้กูงงมาก
งั้นวันนี้จ๋าขอพื้นที่ตรงนี้เลยนะคะจ๋าขอเรียกร้องเลยนะหนึ่ง ขอเรียกร้อง ให้ตำรวจไทยทั่วประเทศมีอีเมล ควรมีอีเมล ควรใช้คอมพิวเตอร์เป็น
เบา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 เดี๋ยวลูกหลุด
เออ
ที่หลัง ใจเย็น
ไม่ยอมปริ้นเอกสารให้ ให้ผู้ให้คนให้ประชาชนอ่ะ และนี่ก็ท้องอ่ะไล่ให้ไปทำเอกสารเองอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ข้าวก็ยังไม่ได้กิน ไม่ทำเอกสารใครเอกสารมันพูดได้ยังไง เงินเดือนอ่ะ ก็เงินภาษีประชาชน ปีหนึ่งจะมาแจ้งความกับตำรวจสักกี่ครั้ง
คนโดนโกงทุกวินาที
เออ ปีหนึ่งอ่ะเราจะมาเจอหน้ากันสักกี่ครั้ง ทำไมทำให้ประชาชนไม่ได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นที่รัก
ตำรวจคนไหนไม่มีอีเมล ใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นเรียน มันยุคไหนแล้ว มันยุคไหนแล้วถ้าไม่เป็นเกษียณเราไปเลย แค่เป็นเอกสารให้ประชาชนไม่ได้แล้วจะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ยังไง จะช่วยเหลือประชาชนได้ยังไง เงินนี้มีกินมีใช้อ่ะเลี้ยงปากท้องตัวเองครอบครัวเงินใคร ปีนี้กูจ่ายภาษีได้เท่าไหร่ นี่ขนาดกูมีตังค์มึงยังทำกับกูอย่างนี้แล้วถ้าเกิดคนไม่มีตังค์ล่ะ ขอเรียกร้องเลยนะ ให้ตำรวจไทยทั่วประเทศมีอีเมล ใช้คอมพิวเตอร์ให้เป็น แล้วอะไรที่ไม่เหนือบ่ากว่าแรงช่วยเหลือประชาชนได้มีน้ำใจแบ่งปันให้ประชาชนทำ ถ้าไม่มี ลาออกไป เพราะนั่นมันคือเงินเดือนประชาเพราะเงินเงินเดือนของมึงคือเงินภาษีประชาชน แล้วเครื่องปริ้นน่ะเครื่องปริ้นน่ะหรือคอมพิวเตอร์ทุกอย่าง ค่าแอร์ค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างมันก็คือภาษีของประชาชนทำไมประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ เอกสารใครเอกสารมันได้ยังไง ใช่ไหม
เบาเบาเบาๆที่รักใจเย็นที่รัก
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ น้ำเสียงหรืออะไรก็ตาม จ๋าไม่จ๋าไม่เคยโทษ
ได้ใช่ปะ
ไม่เคยโทษ ไม่ไม่ไม่เคยโทษที่ตำรวจความรู้ไม่ถึงหรืออะไรเลย แต่ตำรวจควรรับฟังประชาชน มากกว่านี้ รับฟังเขา เขามาหาคุณ เพราะเขาต้องการพึ่งคุณขอความช่วยเหลือจากคุณ ทำไมคุณถึงไม่รับฟังเขา
ไปเป็นอุปสรรคเพิ่มให้เขาอีก
เออเขาไม่ได้มาหาเรื่องคุณเขาไม่ใช่โจร พูดกับเขารับฟังเขาพูดกับเขาดีๆแล้วช่วยกันแก้ไขปัญหาดีกว่าไหม แล้ว คำว่าตำรวจ ตำรวจ ขั้นตอน เข้าใจขั้นตอนน่ะเข้าใจ แต่อะไรที่มันช่วยระงับเหตุไม่ให้เกิดความเสียหายไปมากกว่านี้ถ้าทำได้ทำ ทำ ทำซะ ฝากไว้ด้วย จ๋าหวังว่านะคะการที่จ๋าออกมาพูดครั้งนี้ จ๋าไม่ได้พูดโกรธเป็นเรื่องส่วนตัวเลยเพราะเรื่องความเป็นจริงจ๋าไม่ได้เสียหายอะไรเลย แต่แต่ละวัน เราโดนคนน่ะแจ้งมาเยอะมากว่าโดนเพจต่างๆอ่ะปลอมเป็นอีฟแล้วทำกล่องสุ่มขายอ่ะแล้วโอนเงินไปเยอะมากจ๋ารู้สึกจ๋าสงสารลูกค้าจ๋าก็เลยต้องมาแจ้งความ แล้วเนี่ยจ๋าเสียไปเลยหนึ่งวันข้าวก็ยังไม่กิน เออ มันได้อะไรบ้างจากการมาแจ้งความครั้งนี้ไม่ได้อะไรเลย ได้บันทึกประจำวันมาสองใบ ได้มาไม่รู้จะได้มายังไงแล้ว และพูดอยู่ได้ ถ้าไม่มีคนแจ้งความไม่มีคนเสียหายมันก็ทำอะไรไม่ได้ ก็บอกอยู่ไง ว่ามีลูกค้าแจ้งมาเขาคิดว่าเราอ่ะเขาคิดว่ามันเป็นเพจเราเพราะฉะนั้น แจ้งลูกค้าทุกท่านตรงนี้นะคะ ใครที่โดนโกงไปแจ้งความที่สอนอไม่ใช่ใกล้บ้านนะ เอางี้ สอนอเขาจะถามว่าตอนโอนน่ะอยู่ที่ไหน นี่แหละคือระบบราชการไทยตอนโอนเงินน่ะอยู่ที่ไหน ให้ไปแจ้งที่นั่นถ้าอยู่ๆตอนโอนเงินน่ะเราไปเที่ยวเชียงใหม่อ่ะเราก็ต้องบินกลับไปเชียงใหม่นะ เพราะฉะนั้นตอบเอาเลย แล้วแต่เราเลยว่าอยู่ตรงไหนอ่ะเราไปไปแจ้งความตามตามเขาจะถามอย่างเงี้ย
เอาที่สะดวกเราเอาที่สะดวกเรา
ใกล้บ้านเอาใกล้บ้าน
เออเนี่ยเขาจะถามอย่างเงี้ยตอนโอนเงินเนี่ยอยู่ที่ไหนเหตุเกิดที่ไหนนี่แหละระบบราชการไทยมันควรเวอร์ไวได้แล้ว โยนกันไปโยนกันมาสอนอนี้สอนอนั้นสอนอนู้น แล้วจ๋าขอเรียกร้องอีกอย่างหนึ่งตรงนี้ ตอนนี้นะ ระบบออนไลน์นะมันมีคนนะโดนโกงเยอะมาก บ้านเมืองเรามันเป็นระบบอินเทอร์เน็ตออนไลน์หมดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าตำรวจไม่รู้เรื่อง กินภาษีประชาชนอ่ะ อันไหนที่มันควรปรับปรุงแก้ไขอันไหนที่มันไม่รู้อ่ะอบรมเลย อบรมค่ะ เรียนรู้เลยค่ะ เรียนรู้เลย ว่าตอนนี้มันมีกี่เคสกี่คดีบ้าง ทำเป็น study เลย เป็น case study ขึ้นมาเลย <coughs> เจอเคสนี้ต้องทำยังไงเจอเคสนี้ต้องทำยังไงเจอเคสนี้ต้องทำยังไงอบรมพัฒนาระบบราชการตำรวจไทยทั่วประเทศ ฝากไว้ด้วย ไม่รู้อะไร เรียน พัฒนาโลกมันไปถึงไหนแล้วตำรวจไทยยังอยู่แค่ตรงไหนอยู่เลย ตอบมาได้ไม่มีอีเมล งั้นต่อจากนี้ตำรวจคนไหนไม่มีอีเมลใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นลาออกค่ะ เพราะคุณปฏิเสธการช่วยเหลือประชาชนเพราะคุณบอกว่าคุณไม่มีอีเมลฝากไว้ด้วยนะคะหวังว่าไลฟ์สดนี้จะช่วยทำให้ระบบราชการไทยตำรวจไทยทั่วประเทศดีขึ้นกว่านี้และหวังว่าประชาชนจะได้รับความช่วยเหลือจากตำรวจมากกว่านี้ขอบคุณค่ะ